ต้องบอกว่า ตัวของ FED นะครับมีความสำคัญมากๆกับการเงินทั่วโลก ถามว่าเพราะอะไรนะครับ เพราะว่า FED เป็นคนกำหนดนะครับนโยบายทางการเงินของทางสหรัฐซึ่งสหรัฐเป็นเจ้าของเศรษฐกิจโลกนะครับเพราะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยสูงมากที่สุดในโลก นะครับแต่ตอนนี้ประมาณสักอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ 19-20 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะครับที่สร้างรายได้เข้ามา ทำให้เราต้องมาสนใจนะครับว่าการดำเนินนโยบายนะครับทางการเงินของ FED เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อการเงินอย่างไร เราก็เลยมาดูก่อนครับเรื่องแรก นะครับว่าณตอนนี้เนี่ยการใช้ ดอกเบี้ยของทางสหรัฐนะครับอยู่ที่ประมาณสัก โทษครับ 5.25 ถึง 5.5% นะครับค่ากลางคือ 5.33 เนาะ สิ่งที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษสำหรับวันนี้เลยเนี่ยก็คือ3เรื่องครับ3เรื่องนี้มีความสำคัญต่อ การเงินทั่วโลกมากๆเพราะว่า1เลยคือประเมินว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย จะมีทิศทางอย่างไรนะครับในปี 67 แล้วก็2คาดการณ์อัตราเงินเฟ้อว่าอัตราเงินเฟ้อ จะแสดงถึง จะต่ำกว่า 2% ไหมหรือจะมากกว่า 2% ต่อมากกว่าที่เป้าหมายของ FED ให้ไว้ณตอนนี้มันลุ้นกับตัวพวกนี้เลยครับ ถามว่าอย่างที่3คือทิศทางดอกเบี้ยครับที่เราคุยเมื่อกี้ ผมประเมินว่าข้อแรกก่อนนะประเมินเศรษฐกิจนะครับ สิ่งที่ต้องจับตาก็คือว่า FED เนี่ยจะประเมินว่าเศรษฐกิจของทางสหรัฐเองเนี่ยจะโตหรือจะชะลอตัวในมุมของเราเรามองว่ามีโอกาส ที่ยังบอกว่าเศรษฐกิจยังเติบโตอยู่เนื่องจากว่าใน GDP ของไตรมาสที่ 2 3 4 ของทางสหรัฐยังขยายตัวนะครับแล้วก็ในไตรมาสที่1เนี่ยเรายังเห็นตัวเลขของ การจ้างงานที่ดีมากๆเพราะอัตราการว่างงานเนี่ยไม่เคยสูงกว่า 4% อยู่ประมาณ 3.5 ถึง 3.7% ถ้าการจ้างงานยังขยายตัวอยู่ ประเมินว่าการลงทุนในประเทศนะครับก็คือตัวของI investment เนี่ยในภาคเอกชนเนี่ยยังขยายตัวได้ดีครับ และ การขยายตัวของภาคเอกชนจะตามมาด้วยเรื่องของ การบริโภคที่ยังขยายตัวอยู่ พอ การลงทุน การบริโภคขยายตัว ภาครัฐก็จะมีบทบาทมากขึ้นในการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ เพราะเนื่องจากว่าการที่มีการลงทุนเยอะๆมองรายได้ว่าจะกลับมา มันเป็น รายได้ของภาครัฐด้วยครับ ภาครัฐจะได้เรื่องของภาษีที่จะกลับเข้ามานะครับสู่ภาครัฐทำให้ ระบบของเศรษฐกิจเนี่ยมันยังเดินต่อได้ อันนี้ประเมินว่าเศรษฐกิจของทางสหรัฐเนี่ยน่าจะดีนะครับคิดไปแทนตัวของทางคุณเจอโรม พาวเวลนะครับว่าประเมินเศรษฐกิจดี 2 อัตราเงินเฟ้อ อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับว่า ยังไงก็ตามผมจากตัวเลขที่คุยเมื่อกี้ ไม่น่าจะเกิน2ไม่น่าจะต่ำกว่า 2% เหตุผลว่าการจ้างงานดี การบริโภคยังมีการใช้จ่ายภาครัฐยังเกิด ปริมาณเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจยังสูงมากครับ มันจึงเป็นที่มาที่ไปที่ว่าเงินเฟ้อไม่ลงนะปัจจุบันถึงแม้ FED จะพยายามที่จะกดอัตราเงินเฟ้อโดยการขึ้นดอกเบี้ยถึง 5.5% ก็ตาม ยังไม่ลงครับ มันจึงเป็นข้อมูลที่สรุปได้ว่าวันนี้นะครับ ทิศทางของ การใช้ดอกเบี้ยเนี่ย ผมประเมินว่า FED น่าจะส่งสัญญาณนะครับในการใช้ดอกเบี้ยเนี่ยหรือการลดดอกเบี้ยนะครับ ในช่วงไตรมาสที่3ถึงไตรมาสที่4ซะมากกว่า ถามว่าแล้วถ้าประเมินว่าลดไตรมาส3ไตรมาส4เท่ากับว่าเดือน7 8 9 7ถึงเดือน7ถึงเดือน12นะครับที่มีโอกาสจะลดสักครั้งหรือ2ครั้ง มันสวนทางกับที่ตลาดคาดการณ์ครับ ตลาดเนี่ยคาดการณ์กันว่าการลดดอกเบี้ยจะเริ่มเดือน6ถ้าเป็นไปตามที่เราคุยมาทั้งหมดนะครับว่า FED ลดดอกเบี้ยเดือน7ถึงเดือน12มันจะสวนทางกับตลาดที่คาดว่าเดือน6นะครับ สิ่งที่จะตามมานะครับนั่นคือดอลลาร์จะกลับมาแข็งค่า ราคาทองมีโอกาสปรับตัวลงแรง เพราะก่อนหน้านี้ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ บอกว่าระยะสั้นๆนะในเดือนของ กุมภาพันธ์เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจบอกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจสหรัฐมีสัญญาณของการอ่อนแอนะ ถามว่าทำไม เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ PMI ทั้งภาคผลิตและบริการเนี่ยมันขยายตัวลดลงครับ แต่แค่ขยายตัวลดลงนะคนก็กังวลไปแล้ว มันจึงเป็นการภาพที่สวนกัน สรุป ทั้งหมดนะครับก็คือว่าผมคาดว่า FED จะ ลดดอกเบี้ยเดือน7เป็นต้นไป นะครับแล้วก็ในเรื่องของตลาดก็สวนคาดการณ์จึงเป็นเหตุที่มาที่ไปทำให้ราคาทองในค่ำคืนนี้